สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้ทุกคนครับบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศที่เข้ามารับชมคลิปของอ้ายชัดก็ดีครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับอ้ายชัดวัยรุ่นทำกิน Channel เช่นเคยครับผม มื้อนี้อ้ายชัดก็ได้คัดของอยู่บ้าน คัดของแกะครับผม ยังบ่แล้วครับ เมื่อเช้านี้ก็ได้รื้อตู้เย็นไปเรียบร้อยก็อ้ายชัดก็ผ่าคอมไปเรียบร้อยครับผม ดับเครื่องซักผ้าหนึ่งตัวครับผม ชัดก็ได้เฮ็ด เมื่อวานนี้เฮ็ดเบิดมื้อครับ แยกพรีเนียมเครื่องครับผม ยังเหลือตัวเสื้อตัวตัวเสื้อตัวเสื้อมันเสื้อเสื้อลูกสูบครับ ยังบ่ได้เฮ็ดเพราะว่า เอาไว้นั่นก่อน เดี๋ยวมีเวลาว่างค่อยสิเฮ็ดค่อยสิแกะครับผม คือคือคือแกะแบบว่าเอาที่มันแบบง่ายๆก่อนเอาไปขาย เพื่อที่ได้เงินมาหมุนมาเป็นทุน หมุน แล้วก็ ใช้จ่ายซื้อกับข้าวประมาณนี้ครับผม อ้ายชัดก็ขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมคลิป เป็นกำลังใจให้อ้ายชัดอยากก็เป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับผม ก็ขอขอบคุณหลายๆครับซุหม่องทุกบ่อนที่เข้ามารับชมคลิปครับผม ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องอ้ายชัดวัยรุ่นทำกินทั้งสามช่องเลยนะครับบ่ว่าจะเป็นเฟซทั้ง Facebook YouTube ครับผม แล้วก็ช่องต่อๆครับผม ฝากไปกด Subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือน กดติดตามช่องอ้ายชัดครับผม เป็นกำลังใจกันสู้ต่อไปครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้อ้ายชัดก็พี่น้องแล้วมาเบิ่งบรรยากาศการทำงานของอ้ายชัด ว่าการทำงานมันจะเป็นในรูปแบบใด การเฮ็ดอาชีพของเก่า มันยากมันง่ายแบบใดครับผม กว่าสิได้เงินตกเขาแต่ละบาท ไปรับชมคลิปกันเลยครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ชัดก็ ให้พี่น้องสู่ผู้ทุกคนได้มารับชมบรรยากาศการทำงานของไอ้ชัดมื้อนี้นะครับผม มื้อนี้ไอ้ชัดก็ได้อยู่บ้านคัดของมื้อเช้าไอ้ชัดก็ได้แกะ ตู้เย็นสอง สองลูกสอง สองหลังครับตู้เย็นสองหลังแล้วเครื่องซักผ้าหนึ่งหลังเป็นสามครับผมได้คอมตู้เย็นสองลูกครับแล้วก็ได้มอเตอร์เครื่องซักผ้าอัตโนมัติหนึ่ง หนึ่งลูกครับผม อ่าชัดก็ได้ทำการ พาแกะเอาลวดทองแดงนะครับ สองคอมตู้เย็นสองลูกที่เป็นทองแดงครับผมแต่ว่าเครื่องซักผ้าชัดซื้อมาก็ได้กำไรนิดนึงครับเสมอทุนนะครับผมเพราะว่า มอเตอร์เป็นพรีเมียมครับผมบ่ได้ทองแดงตามที่ ตั้งเป้าไว้นะครับทั้งๆที่เป็นรุ่น แอล จี ครับและเขาก็ไปซ่อมมาเรียบร้อยเปลี่ยนมอเตอร์เรียบร้อยครับผม ไอ้แอดก็เลยบ่คิดว่ามันจะเป็น พรีเมียมนะเห็นเป็นเป็นยี่ห้อ แอล จี แต่ว่าของตู้เย็นนี่มันจะเป็นของไอ้ ฮิตาชิกับโตชิบะครับผม สองอย่างก็เป็น แป๊บทองแดง ตู้เย็นก็สิเป็นแป๊บทองแดงอยู่หลังหนึ่งแล้วก็สิเป็นแป๊บเหล็กอยู่หลังหนึ่งครับผม แต่คอมสองลูกเป็นทองแดงทั้งคู่ครับผมถือว่าโชคดีก็เอากำไรตัวนี้ไปถัวใส่กับเครื่องซักผ้าก็ถือว่าได้กำไรพอได้ซื้อกับข้าวกับน้ำอยู่ครับผม ซื้อมาก็ถือว่าคุ้มครับผม รอบนี้คุ้มแกะตู้เย็นสองหลังแล้วก็เครื่องซักผ้าหนึ่งหลังครับผม อย่างอื่นก็สิขายเศษเหล็กขายพลาสติกสีแล้วก็ขายสายไฟครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าผู้ใดมักกะ อีกครั้งครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ช่องไอชัดวัยรุ่นทำกินนะครับผมฝากกดไลค์คอมเมนต์ติดตามครับผมคอมเมนต์ในเชิงที่สร้างสรรค์นะครับผมกด ซับสไครบ์ครับผมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่เวลาไอชัดได้อัปเดตคลิปลงไปครับผม สำหรับคลิปนี้แจ็คกับบ่ได้มีหยังแวะมาทักทายส่งกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนครับผมไอแจ็คก็ขอขอบคุณขอขอบคุณพี่น้องสู่ผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของไอชัดนะครับผมเป็นกำลังใจให้ชัดตลอดมาครับผมไอชัดบ่มีหยังมอบให้แจ็คก็ขออวยพรให้พี่น้องสู่ผู้ทุกคนครับผม มีสุขภาพที่แข็งแรงร่ำๆรวยเงินทองไหลมาเทมาครับผมอย่าเก็บอย่าจนครับผม ช่วงนี้ปลายฝนต้นหนาวหลายๆท่านอาจจะป่วยเจ็บออดแอดก็ขอให้รักษาสุขภาพนะครับผมสุขภาพดีมีแรงเฮ็ดงานครับผมรายได้ก็ต้องมาครับผมประมาณนี้ครับผม เดินทางไปใดมาใดก็ขอให้ขับรถขับขี่ด้วยความระมัดระวังปลอดภัยนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าไอ้ชัดเฮ็ดผิดพลาดประการใดภาพบ่ชัดบ่คล่องบ่งามหรือเว้าบ่บ่บ่สุภาพไอ้ชัดก็กราบขอโทษขออภัยอีกครั้งครับผม ไว้ณโอกาสนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้คือเก่าแล้วครับผม มักอะไรถึกใจก็แชร์ให้ช่องไอ้ชัดวัยรุ่นทำกินได้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ฝากเป็นกำลังใจนะครับผมสามช่องทางครับช่อง YouTube Facebook ครับต่อต่อครับผม ชื่อไอชัดวัยรุ่นทำกินทั้งสามช่อง ทางเลยครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม